สวัสดีครับ ฝรั่งกิมจูนะครับ ที่ไร่บนภูของเรา โอ้ยร้อน มา กินฝรั่งกิมจูด้วยกันครับผม หวานมาก หวานเจี๊ยบเลย อืม สดๆจากต้นเลยนะครับ ที่ไร่บนภูของเรา ผลไม้มีกินเยอะมากนะครับ อืม หวาน อืม สุกแบบธรรมชาติ ธรรมชาติอยู่รอบตัวเรา อืม ฟินมาก